สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอน บ่ายๆเนาะบ่าย 4 โมงแล้วนะคะมาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ รอบเฉพาะกิจน่าจะไม่ทันนะคะแอดเพิ่งมาทำให้เนาะ ฮานอยวันที่ 10 นะคะ เดือน 10 2566 นะก่อนอื่นนะคะแอดมาโฆษณาขายสินค้าอีกแล้ว แอดฝากสบู่ของแอดด้วยนะคะ จะมี สบู่ชาเขียวนะคะ สบู่ชาเขียว แล้วก็ เป็นสบู่มะขามขัดผิวนะคะ ขัดหน้าขัดผิวได้นะคะ2ตัวนะคะ ชาก้อนละ20 บาทนะคะก้อนละ20 บาท สามารถ บางคนแอดเห็นบางคน ทักอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ สั่งแต่ว่าแอดไม่รู้ว่าจะ ติดต่อทางไหน ลองแอดไลน์ของแอดไปได้นะคะ OUM25201977 นะคะ ถ้าใครอยากสั่งเนาะ OUM25201977 นะคะ สบู่มะขามขัดผิวดีมากเลย นะ อันนี้เป็น ชาเขียว อันนี้เป็น มะขามนะคะ เป็นมะขาม โอเคค่ะมาดูของฮานอยนะคะฮานอยวันนี้ ตัวเด่นแอดให้วันนี้นะคะ 792617 วิ่งรูด 1 กับ 7 ฟัน 1 นะ จะวินในตารางก็จะมี 9669 6116 7227 9119 1221 7997 7667 9229 เบิ้ลก็จะมี 7711 นะคะ ตัวเจาะก็จะมี 6996 6116 7227 9119 นะคะ หรือใครจะวินในตารางก็ได้นะคะ ตัวเจาะตัวเด่นที่แอดให้ในตารางนะคะ ลองจับดูนะ แต่ที่เน้นๆก็คือ 1 กับ 7 ฟัน 1 นะจ๊ะ เมื่อวานเขาเข้าอะไรเลย เมื่อวานไม่มั่นใจว่าเขาเข้าตัวไหน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนจ้า ไปเลยเด้อ